สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม ก็เช้านี้เดี๋ยวเรากำลังจะพาเพื่อนๆไปวิ่งกันงาน CIB Run สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่า เอ่อจะเดินไปทางไหนนะครับ อันนี้เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกครับ อันนี้จะเป็นมาจอดรถใน เอ่อเขาเรียกตรงไหนเนี่ย สถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าต้องเดินข้ามไปทางไหนวะเดินไปทางไหนเนี่ย กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว นี่ครับ ก็เรามาจอดรถตรงในกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับโอเค เดี๋ยวเดินไปดูครับ ตรงสนามลู่ปั่น เจริญสุขมงคลจิตมันอยู่ทางนู้นครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปยังไงก็เดินข้ามไปทาง เอ่อ เดินข้ามไปตรงทางข้ามนี่แหละมั้ง อ่ะ ไปดูก่อนครับ โอเค นี่นะครับ สนามเจริญ เจริญสุขมงคลกิจ เดินข้ามมากับพี่เขาครับ ทางนี้ครับ โอเค แต่ว่าพี่มานี่บ่อยใช่ไหมครับ มา
ไม่บ่อยสองครั้งแล้ว
ไม่บ่อยอ๋อ แต่รู้
เพื่อนผมอยู่แถวนี้
อ๋อรู้รู้ทาง
เพื่อนผมยังชิปปิ้งอยู่ในนี้ใน งานไป
อ๋อ
คาโกอยู่นู่นทางเข้านู่น
โอ้
อันนี้ลานจอดรถเนี่ย
ลานจอดรถนี่
อ่าฮะด้านหน้าตรงนั้นหน่อยเดียวเองแต่เราลัดไปมันจะใกล้
น่าท่าทางจะเต็มแล้วเนี่ย อ๋อ ครับ ลานจอดรถก็กว้างมากเลยเนี่ย
กว้าง
อ๋อ เข้าได้หลายทาง
ทางข้างหน้าก็ได้เอาบรรยากาศดู
ครับ ครับนี่ ซี บี รัน คนเยอะมาก วันนี้เรามาวิ่งแบบ long run นะครับ มาซ้อม long run เรื่อยๆ วิ่งชิวๆสบายๆ อ่า ก็วันนี้วิ่ง ยี่สิบสาม กิโลครับ กะว่ามาซ้อมไปสำหรับไปวิ่งเดือนหน้าครับ บุรีรัมย์ วันนี้ก็มาซ้อม long run ครับ ไม่ได้เน้นทำเวลานะครับ เน้น วิ่งเรื่อยๆครับ โอเค ถึงด้านหน้าแล้ว คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก อยากจะเข้าห้องน้ำมากเลย เข้าไปแล้วจะออกได้ไหมเนี่ย
และขอให้ทุกท่านวิ่งอย่างมีความสุขทำเวลาได้ตามเป้าหมายนะคะ
ถ้าเข้าแล้วออกไม่ได้นะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง โอเคครับ ไปเข้าละ โอเคเข้ามาข้างในแล้วครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ คนเยอะมากเลย CIB Run คนมาเยอะจังวะ เยอะมากครับ โอเคครับ ของเรา มาวิ่งงานนี้ ครั้งแรกนะครับ มาวิ่งงานนี้ครั้งแรก อันนี้ฟรีนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับที่นี่ทุก
สวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วนี่อ้าวอ้าว
คนเดียวพี่ เดี๋ยวเราเข้าบล็อก บล็อก E นะครับ วันนี้ไปแบบชิวๆครับบล็อก E ชิวๆ ไปชิวๆวันนี้เอากี่ชั่วโมงดีครับ พี่ตุ้ยพี่จบ วันนี้เอากี่โลดีพี่พี่จบวันนี้
ยี่สิบสามโลค่ะวันนี้
เอากี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง
ดีต้นท้ายดีกว่าเดิม
เอาสามชั่วโมงนะ
ไม่ไม่น่าถึง
อะไรอะไรเอฟ โอเคครับโอเค
ส่งกำลังใจกันไป
รันไปเรื่อยรันไปเรื่อย
พลังสามัคคีนะคะของคนไทยในชาตินะคะที่ได้วิ่งในโอกาสวันสำคัญนะคะในโอกาสมหามงคลนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะนักวิ่งวิ่งด้วยยิ้มแย้มตลอดเวลาค่ะ ไม่รู้ว่าสีหน้าจะเริ่มที่กิโลไหนนะคะ ต้องเป็นเราคนนี้แน่นะคะ
พี่ตูนไงพี่ตูน
แต่ว่าทุกท่านเนี่ยมาด้วยใจจริงๆนะคะเรียกว่าวันนี้พร้อมใจวิ่งเคียงข้างประชาชนกันไปพร้อมๆกับ
นะพี่ตูน
ซี ไอ บี นะคะปีนี้ปีที่สองแล้วอย่างที่บอกนะคะแล้วก็เชื่อว่าจะได้เห็นนักวิ่งหลายๆท่านค่ะมาร่วมงานกับเรากันต่อไปนะคะในปีต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน
นะคะปีนี้เราอาจจะเห็นดาวรุ่งดวงใหม่นะคะที่ตั้งใจซุ่มซ้อมมานะคะ
ค่ะ เป็นคนที่เรารู้จักอยู่นะคะ
ใช่ค่ะหลายๆท่านที่วิ่งผ่านไปนะคะก็นะคะ
โอเคครับไปเรื่อยๆกิโลแรก
ตำรวจสอบสวนกลางนะคะแล้วก็นักกีฬานักวิ่งขาแรงทั้งหลายนะคะ
โอ้สิบห้าไหม
นานไป
เพสบายดี
แดดเลย
อ๋อแดดใช่ไหม
ต้องหนีแดดก่อน
เอาเลยพี่
โอเคครับวิ่งมาได้ห้าโลครับ วันนี้ วิ่งเพจ หกสามศูนย์นะครับ ลองรันสองไปเรื่อยๆครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ตรงนู้นสนามบินสุวรรณภูมินะครับตรงนู้น โอเคครับไปเรื่อยๆครับ เครื่องบินขึ้นอีกแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ หกโลกว่าๆครับ โอเค เหลืออีก สิบห้า สิบหกโล สิบเจ็ดโล สวัสดีครับพี่โจบ
สวัสดีครับ เออไหว
สิบโล
สิบโลสิบโลแล้วโอเคแล้ว
สิบโลแล้วเหลืออีกสิบสาม
สามโล ก็มันร้อนนะ
ฮะ
ร้อน
อ๋อร้อนใช่ไหม อากาศ
ใช่มาก
อบอ้าวหน่อยนึง อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
ถูกต้อง ไม่แสดงว่าเรานำมาเลย
ใคร
ผมอ่ะ ในกลุ่มเราอ่ะ
พี่จบนำสุดแล้วเอ้ยกับกับคนน้องคนต้นหรือเปล่าอีกคนนึงอ่ะนำของผมช้าๆครับวันนี้
อ๋อ เรื่อย
วันนี้ลองรันช้าๆได้นี่มา สองอัน เดี๋ยวดม แอมโมเนีย ดมก่อน ตอนนี้น่าจะ ชั่วโมงหนึ่งก็หกโมง หกโมงแปดนาทีแล้วครับ ดมยาดมก่อน นี่ข้างหน้า สว่างแล้ว เริ่มสว่างแล้วครับ เราดมยาดมก่อน โอ้ยหอม
สู้นะคะ เราสตาร์ทพร้อมกัน
โอ้ย
หมดพลังแล้ว
ชั่วโมงแปดนาที ไปต่อครับ เครื่องบินลงครับ ไปครับประมาณ สิบเอ็ดโลกว่าๆแล้วครับ กล้วยก่อน ของจริงครับ
เจลคนละหนึ่งนะคะ
วันนี้ต้องกินลูกชุบให้ได้
ข้างหน้ามีหลายจุดนะคะ ได้เรื่อยๆเลย
กินก่อนให้อิ่มก่อน
เจลคนคนคนละหนึ่งนะคะ
โอ้โหแดด แดดออกแล้วครับ ตอนนี้หกโมงสิบเก้า แดดออกแล้วเดี๋ยวขอเร่ง ความเร็วหน่อย โอ้เครื่องบินลงพอดีครับนี่ สุดยอดเลย ตอนนี้เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีครับ เนี่ย เครื่องบิน ลงที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ อันนี้เราวิ่งรอบ สนามบินสุวรรณภูมิครับ วิ่งช้าไปหน่อย จะเจ็บหรือเปล่าเนี่ย ไปเรื่อยๆครับ นู่น เครื่องบิน เยอะมากครับ โอเคครับเราไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ สิบสามกิโลกว่าๆแล้วครับ เหลืออีกสิบโล ไปลุย เดี๋ยวจะเร่ง speed หน่อยนะครับ วิ่งนะ เดี๋ยวจะวิ่งสัก pace ห้ากลางๆ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสามศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ไปครับ ไป วันนี้ ซ้อม long run ยาวๆ คุมหัวใจประมาณโซนสองโซนสาม ไป โอเคครับ ดวงอาทิตย์ เริ่มจะพ้นขอบฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไป ตรงจุดที่เลี้ยว ให้ทันก่อน พระอาทิตย์ ขึ้นขอบฟ้าครับ
กลางก็อยู่ข้างหลัง ไปฝากไว้กับน้องยุ้ย
ไป ตรงนี้จะเป็น จุดปล่อยตัวของ ระยะสิบกิโลนะครับเนี่ย บล็อก E บล็อก D บล็อก C นู่น ไปครับ สวัสดีครับแจ้ เจอกันอีกแล้ว มา
มาเลยไปก่อนเลย
อันนี้จุดปล่อยตัวสิบกิโลครับ แสดงว่า ตอนนี้สิบสี่ สิบสี่โล เหลืออีกสิบโลครับ ไป แดดออกแล้วครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ เหลืออีกสิบโลต้องรีบหน่อยละ เดี๋ยวแดดจะแรง ตอนนี้เวลา หกโมงสี่สิบ ไปครับ CIB Run สองพันยี่สิบสี่ มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน สู้ๆครับ ไป เฮ้ยครับวิ่ง วิ่งหนีแดดครับ วิ่งหนีพระอาทิตย์ อาคารสูง น้ำฝั่งตะวันออก แปดโลครับ ไป สิบหกกิโล กินน้ำก่อน ขอเข้าหน่อยครับ โอเค ขอบคุณครับ โอเคสิบหกโล ได้สเปรย์ฉีดแล้วครับเมื่อกี้ โอเคอยู่ ไป เหลืออีก เจ็ดโลครับ พยายามจะจบ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ชั่วโมงสี่สิบสี่ จะทันหรือเปล่าวะ ยากอยู่ครับ ลองดู นี่ ขาแรงดันไปเรื่อยนะครับพี่จบ พี่จบสวัสดีครับ
ไม่ไหว
เรื่อยๆพี่
หมดแรง
อีกสี่โลพี่อีกสี่โล นี่สองชั่วโมงละ แดดไล่ละ
หมดแรงเลย มาเลย
พี่กินกุ้ยกินเจลกินกล้วยหรือยังอ่ะ
ขอกินเจลได้
เออ โอเคครับ ยี่สิบสองกิโลแล้วครับ เหลืออีกกิโลเดียวครับ กิโลที่ยี่สิบสาม ข้างหน้าแล้วมั้ง ไม่ไหวครับหมดละ ขอน้ำหน่อย อ่า หมดหมด กินน้ำก่อน ยี่สิบสองโลแล้วครับ โลสุดท้าย
สู้ๆนะคะทุกคน
โลสุดท้ายครับ น่าจะสะพานข้างหน้าครับ ข้างหน้านู่นน่ะ อีกโลนึง ตอนนี้ยี่สิบ สองชั่วโมงยี่สิบ อีกสิบนาทีน่าจะทันอยู่ครับ สองชั่วโมงครึ่ง ไป โอ้ ใกล้จะถึงแล้วอีก หนึ่งกิโล แดดก็แรงมาก ไปครับโลสุดท้ายไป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 
ใช่
ถึงเส้นชัยแล้วครับ ในการในข้อมือ สองชั่วโมงยี่สิบสามครับ
ยินดีด้วยนะครับ รับเหรียญซ้ายหรือขวาได้เลยนะครับ
เย้ เย้
ซ้ายหรือขวาได้เลย
สองชั่วโมงยี่สิบสามครับ ถึงแล้ว แต่ในการเนี่ย ในการใน chip time น่าจะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับเพราะเข้าห้องน้ำไป
รับเหรียญ รับเหรียญด้านใน
โอเคขอบคุณครับ ได้เหรียญละ สองชั่วโมงยี่สิบสาม นาทีสี่สิบสามกว่าวิมั้งครับ แต่ใน chip time น่าจะประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดได้มั้งครับเดี๋ยวลองดู chip time อีกทีเพราะว่าแวะเข้าห้องน้ำไป แวะเข้าห้องน้ำไปประมาณสาม สามสี่นาทีครับแวะเข้าห้องน้ำ โอเค สุดยอดสุดยอด เยี่ยม Born to Run เสร็จแล้วครับยี่สิบสามโล จบแล้วครับ สำหรับรันไปเรื่อยครั้งนี้นะครับ รันไปเรื่อยเรามาวิ่งงาน CIB Run สองพันยี่สิบสี่ นะครับณสนามปั่น เจริญสุขมงคลจิตนะครับอยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็วันนี้วิ่งระยะ ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ ทำเวลาอยู่ที่สองชั่วโมงยี่สิบสามนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีหรือเปล่าเนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็ วิ่งเรื่อยๆครับวันนี้ถือว่าเป็นการซ้อม long run ครับซ้อม long run ของเรานะครับ ก็ไม่ได้เร่งเวลาเท่าไหร่ ก็เตรียมพร้อมไว้ วิ่ง มาราธอนเดือนหน้าครับเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบห้าที่บุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็เต็มที่แล้วครับ ได้มาวิ่ง CIB Run ครั้งแรกครับ ก็ดีครับ เยี่ยม จบแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย CIB Run แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า ปีหน้าจะมาวิ่งอีกนะครับ เยี่ยม จัดงานดีครับ งานวิ่ง ก็ไม่มีถนนเลยครับ ดีมากเลยวิ่งอยู่ในสนามลู่ปั่น เจริญสุขมงคลจิต วิ่งสบายมากครับ อากาศดีด้วย แล้วก็ฝุ่นฝุ่นควันอะไรไม่มีเลยครับ มีแต่อากาศบริสุทธิ์ ริมน้ำริมสนามบินก็ถือว่าดีมากครับ ใครอยากมาวิ่งก็มาวิ่งได้นะครับ ปีหน้าดีครับ แล้วจะมาวิ่งอีก โอเค bye bye แล้วเจอกันงานหน้าครับ งานไหน เดี๋ยวติดตามนะครับ ปลายเดือนนี้ จะไปวิ่งงาน Amazon Run นะครับ ที่สวนพฤกษ์สายสี่ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย CIB Run บ๊ายบาย สวัสดีครับ